ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่สำหรับเช้านี้นะครับอีกหนึ่งคลิปนะครับที่นอกเหนือจากการเตรียมดินพร้อมปลูกแล้วก็ในเรื่องของ3วันดี4วันไข้สำหรับคลิปนี้ จะแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับจากการที่ เรากำลังพ้นอากาศ หนาวจัดเย็นจัดนะครับ ตัวเลขตัวเดียวแล้วก็กำลังเข้าสู่ฤดูร้อนนะครับแล้วเพื่อนสมาชิกจะต้องเตรียมแบบไหนอย่างไรสำหรับทุเรียนเล็กนะครับตั้งแต่ เริ่มปลูกยันจนถึง4ปีถือว่าเป็นทุเรียนเล็กอยู่นะครับสิ่งที่จะเตรียมนะครับลำดับแรกนะครับ ตอนนี้ขอให้เพื่อนสมาชิกใช้ดินปุ๋ยหมักที่เราหมักไว้นะครับใส่บริเวณรอบนอกโคกก่อนนะครับ ใส่รอบนอกก่อนนะครับ สำหรับต้นนี้ก็ใส่อยู่ประมาณ1ถุงปุ๋ยนะครับประมาณสัก30กิโลน่าจะได้นะครับถ้าเป็นถังสี20ลิตรก็ใส่สัก3ถังนะครับ20ลิตรก็ใส่ประมาณสัก3ถังนะครับมาโรยรอบๆแพร่ให้บางๆนะครับอย่าหนานะครับอย่าหนาใส่บางๆนะครับ แล้วก็เอาหญ้านี่แหละครับคุมหญ้าแห้งนะครับย้ำว่าเป็นหญ้าแห้งนะครับไม่ควรเอาหญ้าที่เป็นสดๆนะครับเพราะผมใส่แล้วมันมีปัญหาร้อนระอุนะครับตอนที่มันย่อยสลายนะครับมันจะเป็นเชื้อราแล้วก็มันจะทำลายรากทุเรียนนะครับก็ใส่แล้วก็เวลาใส่นะครับ เป็นฟางก็ได้นะครับหญ้าแห้งก็ได้ให้มองเห็นดินนะครับเวลากบเนี่ยให้มองเห็นดินนะครับมองลงไปมองด้วยตาเปล่านี่แหละครับให้มองเห็นดินนะครับให้มองเห็นดินแล้วก็เอาออกทรงพุ่มนอกทรงพุ่มนะครับของผมจะนอกอยู่นะครับดึงออกมานอกทรงพุ่ม ให้กระจายให้ทั่วนะครับรอบๆเลยนะครับและหลังจากนั้นเตรียมเสริมน้ำนะครับหัวสปริงเกอร์นะครับดูบริเวณว่ามันออกนอกทรงพุ่มแล้วหรือยังนะครับนั่นคืออย่างที่2อย่างที่1ใส่ดินนะครับใส่ดินปุ๋ยหมักนะครับ เพราะจะรักษาหน้าดินเสริม ธาตุอาหารให้กับดิน ทำให้ดินร่วนซุยโฟน้ำโฟอากาศแล้วก็มีจุลินทรีย์เข้ามาช่วย นะครับ เพื่อที่จะ หาอาหารหรือให้อาหารกับทุเรียนเรา อย่างที่สองนะครับอย่างที่สองก็ คุมหน้าดินแล้วก็ลดน้ำให้ออกนอกทรงพุ่มนี้คืออย่างที่สองนะครับ หัวน้ำจะต้องออกนอกทรงพุ่มนะครับในฤดูร้อนนะครับไม่ต่างจากฤดูหนาวนะครับให้ออกนอกบริเวณ ทรงพุ่มนอกทรงพุ่มนะครับเพื่อสร้างความชื้นสัมผัสเพราะว่าอากาศมันร้อนมันแรงอากาศมันโหดนะครับ38ถึง40 องศานะครับเพราะฉะนั้นต้องเพิ่มหัวสปริงเกอร์นะครับแล้วก็ยิงออกให้ห่างนะครับนั่นคือข้อที่2ก็คือควบคุมการให้น้ำเพื่อสร้างความชื้นสัมผัสนะครับข้อที่2ส่วนข้อที่3ครับ ให้อาหารทางใบครับให้อาหารทางใบ ตอนนี้ให้อาหารทางใบก็เป็นสาหร่ายอะมิโนนะครับบวกกับซิงค์ไปก่อนต้องให้ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ บางท่านอาจจะมองข้ามในส่วนนี้นะครับไปถึงมีนาเมษาแล้วค่อยให้ไม่ทันนะครับไม่ทันเพราะว่าทุเรียนต้องอาศัยสะสมใบสะสมธาตุอาหารที่อยู่ในใบเขาจึงจะสู้อากาศร้อนได้นะครับ ต้องอย่างน้อยต้องเตรียมอย่างน้อย1 เดือนให้เขานะครับต้องเตรียมธาตุอาหารเพื่อสู้แดดนะครับเพราะสู้แดดให้เขานะครับในเรื่องของการตัดแต่งกิ่งยังไม่ต้องตัดนะครับ ถ้าถามว่าตัดตอนถ้าเป็นทุเรียนใหญ่ตัดได้นะครับทุเรียนที่ยังไม่มีผลผลิตนะครับ ทรงพุ่มหนาๆตัดได้นะครับเพราะว่า โอกาสที่จะเป็นเชื้อรามีน้อยแต่ถ้าทุเรียนเล็กนะครับให้เขาคุมหน้าดินให้ก่อนนะครับยังไม่ต้องตัด ก็ให้เขาเป็นร่มเงา ช่วยความชื้นสัมผัสด้วยในเรื่องของบังแสงให้กับ รากก่อนนะครับประมาณนี้ยังไม่ต้องตัดนะครับยังไม่ต้องตัด ก็ ให้อาหารทางใบ สาหร่ายอะมิโนอาหารรองเสริมบวกธาตุซิงค์เข้าไปอีกนะครับให้ประมาณสัก 3-4 ครั้งนะครับก่อนที่จะถึงมีนาเมษาก่อนจะถึงเมษานะครับฉีดเรื่อยๆนะครับสัปดาห์ละครั้งนะครับหรืออย่างห่างก็10 วันครั้งแต่ผมฉีดทุกสัปดาห์นะครับฉีดทุกสัปดาห์ใส่ทีละน้อยๆแต่ฉีดทุกสัปดาห์นะครับเพื่อสะสมอาหารเพราะฉะนั้นทุเรียนของผมจะไม่มีในเรื่องของใบเหลืองใบร่วงนะครับใบสลัดไม่มีนะครับไม่มี ที่ผ่านฤดูฝน ก็ตามฤดูหนาว ที่ผ่านมาก็ตามนะครับจะไม่มีเพราะว่าสะสมธาตุอาหารนะครับแม้แต่เมษานี่ก็เหมือนกันนะครับใบไม่เหลืองไม่ร่วงนะครับมีอย่างเดียวคือใบไหม้นะครับใบไหม้ก็คือนี่รดน้ำไม่ถึงมันก็จะเค็มปุ๋ยประมาณนี้แต่ก็พอรับได้นะครับจมูกใบมันนะครับก็ไม่ เพียงที่ปลายนะครับเราก็ถอยลงบางทีก็ห่างออกไปเป็น1 เดือนจึงใส่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีผสมกับอินทรีย์นะครับประมาณนี้ ข้อที่4นะครับ ข้อที่4 <coughs> ในเรื่องของ ใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักไปแล้วนะครับแล้วก็ฉีดสาหร่ายอะมิโนแล้วก็ตีวงน้ำกว้างอาหารรองเสริมบวกซิงค์มีอยู่ประมาณ4อย่างประมาณนี้นะครับที่จะ ให้อาหารทางใบและทางดินสำหรับทุเรียนนะครับที่เพื่อที่จะฝ่าวิกฤต อากาศร้อนจัดนะครับ38ถึง40 องศาในบางวันนะครับก็มีประมาณเท่านี้นะครับปีที่ผ่านๆมาผมก็ทำประมาณนี้นะครับในเรื่องของการ ดูแลก่อนที่จะ ถึงฤดูร้อนนะครับตอนนี้ก็ออกใบแขนงมาแล้วขนาดผมตัดไปแล้วนะครับแขนงมันก็ยังออกมาอยู่นะครับในเรื่องของแขนงเริ่มออกมาแล้ว เริ่มออกมาแล้วผมจะปล่อยนะครับเนี่ยแขนงพวกนี้ผมจะปล่อยเลยปล่อยตามธรรมชาติให้มันมีความหนาพอมีความหนามันก็จะบังรากแล้วก็ทำให้ร่มเงาแล้วก็รากทุเรียน ของที่เป็นรากลอยๆนะครับมันจะไม่ร้อนมากจนเกินไปนะครับมันจะไม่ร้อนมาก ดินก็จะเป็นหมาดๆประมาณนี้แหละครับนี่ดินประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ในเรื่องของดินนะครับก็รักษาหน้าดินด้วยนะครับแล้วก็มีความชื้นสัมผัสที่ น้ำบ่อนะครับมันมีไอน้ำขึ้นมานะครับตัวนี้ผมก็จะปิดหัวนี่ครับผมไม่ค่อยลดหรอกครับ มันมีความชื้นอยู่ใกล้น้ำนะครับเพราะว่ารากมัน ทุเรียน2 ปีกว่าแล้วมันก็ คงจะมีรากบางรากที่ลงไปหาน้ำเองได้นะครับเพราะมัน เป็นรากภูพรอยู่ตรงนั้นนะครับมัน ชี้ลงไปทางน้ำผมก็เลยปิดหัวทั้งสองหัวเลยผมไม่ยิงนะครับตัวนี้ผมยิง2 วันครั้งนะครับก็มาดูที่หน้าดินแล้วก็ดูที่ใบทุเรียนแต่ถ้ามันใบแบบนี้ผมก็จะไม่ฉีดนะครับประมาณนี้ ก็คงจะแชร์ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆนะครับที่จะเตรียมนะครับเตรียม ทั้งทางดินและทางใบเพื่อให้ทุเรียนเรานะครับ พ้นวิกฤตอากาศร้อนจัดของเดือนมีนาเมษา2 เดือนนี้นะครับก็ภาวนานะครับในช่วงของมีนาเมษาหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะมีฝนมาโชยนะครับมาโชยเพื่อไม่ให้ อากาศมันร้อนจัดนะครับ โชย อย่างน้อยๆโชยเดือนละครั้งก็ยังดีกว่าไม่มีนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ทำความชื้นสัมผัสให้ทาง อากาศให้ได้นะครับยิงของผมก็จะ2 วันครั้งแล้วก็ยิงตีวงกว้างเลยแถวนี้เป็นน้ำแฉะไปหมดนะครับแล้วก็งดไป2 วันแล้วก็ค่อยมาเปิดหัวอีกครั้งหนึ่งส่วนทุเรียนต้นอื่นๆก็ดูตามอาการถ้าดินยังแฉะก็จะปิดหัวหรืออาจจะใช้เพียงหัวเดียวอย่างนี้เป็นต้น มีความจำเป็นจะต้องเดินดูทุกวันนะครับบางทีหัวก็อุดตันบางทีน้ำแฉะเกินไปเราก็หลีลงอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะว่าทุเรียนแต่ละโคกแต่ละอายุมันจะกินน้ำแตกต่างกันนะครับก็เย็นนี้ถ้าลมไม่แรงนะครับก็กะว่าจะฉีดยาอยู่นี่ของผมก็เริ่มเห็นแล้ว นะครับ เพี้ยไฟลงแล้วนะครับ เพี้ยไฟเพี้ยจักจั่นลงเนี่ย แต่มันมียอดอ่อนน้อยนะครับก็เลยไม่ได้ใส่ใจมากนักพอมันกินก็กินบ้างนิดหน่อยก็พอรับได้นะครับแต่ถ้าเป็นยอดที่เป็นใบดาบใบ ยอดปลีเยอะๆนะครับอันนี้ต้องเฝ้าระวังนะครับแต่นี่ส่วนมากเป็นใบแก่ข้างบนก็จะมีบ้างปรับลายนะครับแต่เย็นนี้ครบแล้ว1 สัปดาห์ยังไม่ได้ฉีดก็คงจะฉีดพร้อมบวกกับสาหร่ายอะมิโนสำหรับเย็นนี้นะครับที่เตรียมไว้ก็คือผสมสาหร่ายอะมิโนนะครับ20 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรแล้วก็ผสมในเรื่องของยาเพลี้ยลงไปผมใช้คอฟีนาเพอเพราะว่ามันกันไรแดงได้ด้วยนะครับ มีทั้งเพลี้ยไฟไรแดงมันกันได้ทั้งหนอนด้วยนะครับผมใช้คอฟีนาเพอแล้วก็บวกสารจับใบ นะครับแล้วก็มีอาหารรองเสริมด้วยอาหารรองเสริม นิดๆหน่อยๆนะครับ บวกลงไปนะครับ ก็จะมาฉีด 3 อย่าง 4 อย่างกับสารจับใบนะครับ สารจับใบใส่แค่1 ซีซีนะครับ พอไม่ให้มันไหลทิ้งนะครับ นั่นคือในเรื่องของการดูแลเพื่อให้เขาสะสมอาหารนะครับ แล้วก็เพื่อป้องกันหนอนแมลงด้วยนะครับ ก็เป็นประมาณเท่านี้ ก็ฝากติดตามไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ